แม่นี่ไงเข้า Google search มาเนี่ยแผ่นดินของไทยเลยทหารฟ้องฉันนะพี่ มันเจ็บปวดหัวใจมากมึงอย่านึกว่าประชาชนโง่นะไอ้พวกนักการเมืองทั้งหลายมึง อย่าให้ประชาชนคนไทยเอาเนปาลโมเดลเนปาลโมเดลอินโดนีเซียพวกมึงจะไม่มีแผ่นดินอยู่กูจะบอกให้รู้ไว้เลย
ครับแม่ครับประเด็นแรกผมขอถามก่อนเลยว่ากรณีที่ทหารเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีการล้อมรั้วจุดที่มีการเป็นข้อพิพาทกันเนี่ยแม่เห็นด้วยไหม
เห็นด้วยค่ะถ้าไม่ล้อมเนี่ยทหารเราขาขาดทุกวันตายทุกวัน
ครับ
เพราะว่าพวกเขมรเนี่ยมันแย่มันไม่เป็นคนหรอกอย่างที่หนองจานหรือว่าหนองหญ้าแก้วที่ผ่านมานะคะก็มันก็คือทหารเขมรแหละแล้วปลอมตัวเป็นชาวบ้านปลอมตัวเป็นพระก็รู้อยู่แล้วมันฟังภาษาคนรู้เรื่องไหมอ่ะมันเอาไม้หน้าสามเนี่ยโยนมาอย่างนี้เอาก้อนหินโยนมาอย่างนี้เอาเหล็กเอาเหล็กสามสามเมตรอย่างเงี้ยมาเขี่ยลวดรั้วลวดหนามต่อหน้าตำรวจทหารทำอะไรมาได้อ่ะ แล้วตรงที่พวกมันยืนนั่นน่ะแผ่นดินไทยประเทศไทยแล้วทำไมไม่จับทำไมไม่จับพวกมึงกลัวอะไร เออ
อยากให้จับ
ถ้าเป็นคนไทยมันจับไปแล้วจริงไหมอ่ะตอนที่เซ็นทรัลเวิลด์ปีห้าสามอ่ะคนไทยอ่ะทหารแม่งยิงคนไทยตายเลยแถวบ้านฉันเนี่ยเก้าสิบเก้าศพฉันเห็นกับตา
อืมแต่ตรงนี้คือไม่ไม่
ไม่จับมันกลัวอะไรเขมรนักหนาเพราะอะไรที่มันกลัวที่มันบอกว่าไอ้รัฐมนตรีตอนนี้เป็นว่าการแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ถวายสัตย์นะไอ้อะไรอ่ะ ฉันจำชื่อมันไม่เคยให้ค่ามัน แย่มากๆบอกว่าไม่ได้ไปกั้นกำแพงไม่ได้ถ้ากั้นกำแพงแล้วเนี่ยเราจะเสียพื้นที่มึงก็อันไหนที่มันต้องเสียมึงก็ไม่ต้องกั้นอันไหนที่มันไม่เสียก็กั้นมันโกหกมันเพราะว่าไอ้ตรงด่านต่างๆเนี่ยที่มันแบบทางธรรมชาติเนี่ยมันเป็นที่เก็บส่วยอย่างดีมันเป็นแบบไอ้พวกที่มีมีมีครอบครัวใช่ไหมเข้าไปเล่นบ่อนได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงถ้ามันเป็นด่านเปิดน่ะตามกฎหมายเนี่ยมันจะต้องมีประทับตาพาสปอร์ตอะไรเดี๋ยวเมียรู้ถ้าอย่างนี้ขับรถเข้าไปได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยแล้วก็มีพวกหลบหนีเข้าเมืองพวกยาเสพติดพวกของหนีภาษีเวลาไอ้พวกนี้จะผ่านไอ้ทหารที่อยู่ตรงนั้นเก็บคนละสองหมื่น
ครับ
ค่าส่วยคนละสองหมื่น มันมันไม่ต้องการให้ปิดไงถ้าปิดมันก็รีดเอาส่วยไม่ได้แล้วเสร็จแล้วเนี่ยไอ้ไอ้ด่านต่างๆเนี่ยมีบ่อน ช่องสงามแม่ไปเนี่ยก้าวขาไปนะบ่อนของคาสิโนเลยสร้างในไหนสร้างในยุคไอ้สามปอไอ้ประยุทธ์ไอ้ประวิตรไอ้ปอก มีนักการเมืองไทย หุ้นกับมันมีทุนจีนเทาหุ้นกับมันมีไอเตียเสียหาฝั่งโน้นของเขมร บิ๊กใหญ่ของทหารมันอะหุ้นกันสามคนที่จังหวัดตราดก็มีฉันเข้าไปฐานบ้านชำรากน่ะก็เหมือนกันช่องด่านบ้านแหลมอะไรมันผลประโยชน์มันเยอะอะ นักการเมือง เธอคิดดูอย่าสร้างถนนไปยี่สิบเจ็ดล้านเพื่อให้ไปที่บ่อนมันอีกหนึ่งกิโลถึงนี่ขนาดไหนอะนะอย่ามาพูดเลยแล้วนักการเมืองที่เป็นรัฐมนตรีอยู่ตอนนี้สี่คนมึง มึงเป็นหุ้นกับไอ้เขมรหุ้นกับไอ้จีนเทาสร้างบ่อนคาสิโน แล้วมึงก็เอาเงินภาษีประชาชนเนี่ยไปสร้างถนนเพื่อไปให้เข้าบ่อนมันง่ายๆในพรรคการเมืองด้วยแล้วอย่ามานะและไอ้คนที่ไปเรียกร้องไงสสเรียกให้เปิดด่านน่ะ มึงอย่ามาคุณนึกว่าไปให้กำลังใจไม่ใช่เลยมึงรับเงินจากไอ้ทุนจีนสีเทาไอ้พวกบ่อนคาสิโนเนี่ยมากี่ร้อยล้านให้มาวิ่งเต้นเรื่องนี้
ครับ
คือที่สุดแล้วที่มึงบอกว่าไม่ให้ค้านประเทศไทยไม่ให้สร้าง Entertainment Complex อ่ะเพราะว่ามันไปขัดผลประโยชน์ไงบ่อนคาสิโนในเขมรมีตั้งสองร้อยกว่าเห็นทุกด่านมีหมดฉันไปมาด่านสายตะกูก็มีก็นักการเมืองเนี่ยไอ้คนที่มันเป็นรัฐมนตรีเป็นคอรมออยู่ขณะนี้
คอรมอที่แม่บอกว่าสี่คนรัฐมนตรีสี่คนแง้มได้ไหมว่าพรรคไหนยังไง
ก็พรรคที่มันเป็นรัฐบาลอยู่ไงเพิ่งโปรดเกล้าไงแต่ยังไม่ได้ถวายสัตย์น่ะ
ครับ
จันทบุรีก็หนึ่งคนตราดก็หนึ่งคนสระแก้วก็หนึ่งคนทางภาคอีสานบุรีรัมย์ศรีสะเกษสุรินทร์อุบลสสคนหนึ่งคุมสี่จังหวัด
อืม
พวกมึงมาก ที่ต่อต้าน Entertainment Complex อ่ะต้านเพื่ออะไรเพราะว่าพวกมึงเสียผลประโยชน์
ครับ
พวกมึงเอาแผ่นดินนะแผ่นดินของประเทศไทยอ่ะเข้า Google Search อยู่ในแผ่นดินไทยช่องสงามฉันไปยืนมาแล้ว ทหารมาฟ้องฉันเลยพี่เขาปิดทหารอยู่ฉันบุกไปเลยแต่เขาไม่กล้าไล่ฉันเขามือถือ
ครับ ครับ
แม่แม่แม่นี่ไงเข้า Google Search มาเนี่ยแผ่นดินของไทยเลยทหารฟ้องฉันนะพี่ มันเจ็บปวดหัวใจมากมึงอย่านึกว่าประชาชนโง่นะไอ้พวกนักการเมืองทั้งหลายมึง อย่าให้ประชาชนคนไทยเอาเนปาลโมเดลเนปาลโมเดลอินโดนีเซียพวกมึงจะไม่มีแผ่นดินอยู่กูจะบอกให้รู้ไว้เลย
ครับอย่างกรณีการล้อมรั้วแม่จากที่แม่ไปดูพื้นที่มาเนี่ยแม่มองว่ามันทำได้ไหมความเป็นจริงเลย
บางส่วนทำได้อย่างกรณีที่หนองหญ้าแก้วเนี่ยจะเห็นว่าตำรวจควบคุมฝูงชนอยู่ทางนี้แล้วมันมีหนองน้ำนิดเดียวกันแต่จริงๆแล้วเนี่ยที่ดินของเราน่ะมันออกไปอีกสองร้อยเมตร ที่พวกมันยืนนั่นน่ะทำไมมึงไม่จับคนไทยมึงจับมึงมีประกาศกฎอัยการศึกและโทษมันหนักมันจับได้เลยโทษประหารชีวิต หลายข้อหารวมกัน
ครับ
ก่อการจลาจลแล้วก็ทำร้ายเจ้าพนักงานขัดขวางการต่อสู้เจ้าพนักงานทำให้ทรัพย์สินราชการเสียหายแล้วก็ลักทรัพย์ของทรัพย์สินราชการรวมแล้วประหารชีวิตแต่เพราะมันมีประกาศกฎทำไมไม่ทำเพราะมันกลัวอะไรกลัวแต่ว่ามันไปฟ้องศาลโลกเพราะมันกลัวอย่างนี้ไงมันก็เลยเข้าทางอีกเขมรกูจะฟ้องฟ้องก็ฟ้องไปดิทำไมต้องไปกลัวมันไม่เห็นนะประเทศอื่นเขารบกันจะตายห่ามีประเทศไหนมาช่วยมันได้เราก็ต้องเข้มแข็ง อย่าให้กูเป็นนายกถ้าเป็นเมื่อไหร่กูสั่งให้เอา เอฟ สิบหก กิฟเพนถล่มบ้านในฮุนเซนให้พวกมันตายทั้งโคตรจบ
แม่กรณีที่ว่า
มันไม่ทำไง
อย่างกรณีที่อ่าที่เห็นคลิปกันนะแม่เขามาด้วยได้กันมีทั้งเด็กมีทั้งผู้หญิงมีทั้งเอาคนมาแต่งเป็นพระ
เขาจ้างมามันให้เยอะกว่าคนไทยคนไทยหัวละห้าร้อยไอ้นี่มันให้สามสิบดอลเขาให้เป็นเงินดอลลาร์เท่ากันหนึ่งพันบาท
อืม ครับ
มันจ้างมาไงพวกนี้มันก็มาสิแล้วมันก็มีพวกอินฟลูเอนเซอร์อยากได้กระแสอยากได้เงินจากแอปต่างๆที่มันทำ
ครับ
มันก็มามาสร้างกระแสในเหตุการณ์ที่เกิดอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆของประเทศมันน่ะ
ครับ แม่เราบอกว่าหลังหลังจากนี้ฮะแนวทางของรัฐบาลเองหรือแม้กระทั่งทหารเองมันควรจะดำเนินการไปยังไงบ้าง
อ่าวันนี้ก็ผบ.เหล่าทัพทุกเหล่าทัพบอกว่าจะปิดด่านทำให้มันชิบหายไปเลยเพราะการปิดด่านนี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดเพราะว่าเราไม่ได้เสียหายเลยไอ้สสพรรคส้มอ่ะเฮงซวยปาก เนี่ยเราส่งออกนะปีหนึ่งแสนกว่าล้านแสนกว่าล้านหนึ่งแสนล้านซื้อทองคำ ซื้อทองคำเพื่อฟอกเงินมันเป็นเงินของไอ้พวกแก๊งสีเทาฟอกเงินอยู่ที่ประเทศมันบริษัทฮุยวันซึ่งเป็นหลานของไอ้ไอ้ฮุนเซนมันก็เอามะม่วงส่งมาทางจันทบุรีตราดที่มันจะให้เปิดตรงนั้นต่อนะคือเปิดมะม่วงแก้วขมิ้นมันเช่าที่ห้าหมื่นไร่แล้วก็จ้างไอ้พวกเขมรนะคือทุนจีนสีเทานะที่เปิดคอลเซ็นเตอร์ แล้วก็เอาเอามะม่วงแก้วขมิ้นส่งมาจันทบุรีตราดมาขายไทยเข้าไปที่ตลาดอัยราสีมุมเมืองตลาดไทย เสร็จแล้วอ่ะเอาเงินเนี่ยซุกมาอยู่ในมะม่วงมาซื้อทองคำแล้วส่งออกไปฟอกเงิน ภาษีทองคำเราก็ไม่ได้เก็บเราก็ไม่ได้ แล้วมันดีตรงไหนมันไม่ส่งไม่ให้มันส่งของเข้ามามะม่วงไทยเกษตรกรเนี่ยบาทนึงยังต้องเททิ้งพอมันไม่ได้ส่งมะม่วงแก้วขมิ้นเข้ามาตอนนี้มะม่วงไทยโลละสี่สิบ เข้าใจหรือเปล่าไอ้สสพรรคส้มไอ้จีลาที่มึงมึงออกมาพูดอ่ะโกหกไหนกูอยากจะรู้ว่ามึงรับเงินไอ้แก๊งเทา บอลพนัน แก๊ง สีเทาที่ฟอกเงินในเขมรมาเท่าไหร่มึงถึงมาพูดให้ข้อมูลผิดผิด ฉันโกรธมากฉันไปหนองจานมันก็ไปมันไปตอนเช้าฉันไปถึงสี่โมงเย็นมัวแต่ทอดไก่ไปแจกทหารตำรวจตระเวนชายแดนแล้วพอเห็นว่าอ๋อมึงนี่เลวสุดๆสิ่งเนี้ยที่เราปิดด่านนะเกษตรกรของเราได้ทั้งได้เลยส่งคนส่งออกทองคำปีละแสนล้านไม่ได้มีประโยชน์ต่อคนไทยเลย ภาษีเราก็ไม่ได้นะทองคำไม่ได้เก็บ
แม่อย่างกรณีนี้ถ้ามันมีการโปรดเกล้าแล้วก็รัฐมนตรีของของคณะรัฐมนตรีสี่คนเนี่ย
เขาโปรดเกล้ามาแล้วแล้วมันรอแต่ถวายสัตว์รอแต่ถวายสัตว์แล้วก็แถลงนโยบายแล้วก็ทำงานได้แต่ว่าสลิมเขาบอกเขาจะไปยื่นก็ฉันก็อยากจะดูหน้า ของมาตรการของศาลรัฐธรรมนูญว่าท่านจะตัดสินเนี่ยมี แบบเดียวกันไหม มาตรฐานเดียวกันไหม เออคนไหนมาเป็นมึงก็ปลดบอกว่าอะไรขาดจริยธรรมอย่างร้ายแรงผิดจริยธรรมแล้วอันนี้เนี่ยโปรดเกล้ามาแล้วเนี่ยแล้วถ้าสลิมไปร้องเนี่ยจะยกฟ้องไหม อนุทินเส้นใหญ่ไปยื่นใครไปยื่นอะไรยกหมดเลยไม่ผิดสักอย่าง แล้วประเทศนี้มันสองมาตรฐานนะอย่าให้ประชาชนมันทนไม่ไหวนะมันลุกขึ้นมาแล้วใช้โมเดลของอินโดนีเซียโมเดลเนปาลน่ะมันจะเกิดความเสียหาย
มองว่าถ้าสมมติเขามาทำงานเต็มรูปแบบแล้วแม่เรื่องของด่านเขาจะทำให้มันเปิดไหม
ฮะ
รัฐมนตรีเนี่ย
มันเปิดอยู่แล้วเพราะเปิดเนี่ยพวกมันไปลงทุนคาสิโนอยู่นั่นทุกวันนี้มันเจ๊งเพราะว่ามันคาสิโนเนี่ยคนไทยเนี่ยข้ามด่านไปเล่นมันปีละห้าแสนล้าน
ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวด่านที่มันปิดอยู่แล้ว
มันเปิดอยู่แล้วค่ะ ก็มันพวกเดียวกัน มันพวกเดียวกันพวกนี้เล่นละครน้ำเน่า ละครฉากใหญ่การละครค่ะรัฐบาลการละครอย่านึกว่าประชาชนโง่อย่าให้ประชาชนเขาลุกขึ้นมาแล้วทนไม่ไหวนะ
วันนี้เห็นว่ามีอินฟูหลายๆคนก็จะเดินทางไปที่หนองหญ้าแก้วกับหนองจานแต่ก็แม่จะไปอีกไหมจ๊ะ
ยัง เพราะว่าเพิ่งไปมาอาทิตย์ที่แล้ว แล้วเรารอให้มันเพราะตอนนี้เรามองว่า มีตำรวจควบคุมฝูงชนทำหน้าที่ได้ดีกว่าทหาร ฉันอุตส่าห์ไปให้กำลังใจทหารรักทหารมากแต่ฉันเห็นทหารขี้ขลาดไม่ทำอะไรเลยฉันเป็นคนเรียกร้องเองออกมาบอกว่า ควบคุมฝูงชนจับสิมันประกาศกฎอัยการศึกในแผ่นดินไทยมึงจับมันเลยแล้วก็ดำเนินคดีในศาลไทยประหารชีวิตมันจะได้ไม่กล้า ใช่ไหมแต่ฉันเห็นตำรวจควบคุมฝูงชนยิงพวกมันด้วยกระสุนยางเราพอใจแล้วเราไม่ควรที่จะไปวุ่นวายทำให้ตำรวจเขาเขาเขาต้องเหนื่อยเพราะเรา
ในในเรื่องข้อกฎหมายเนี่ยคือแบบเนี้ยมันเป็นพื้นที่ของไทยโดยชัดเจนอยู่แล้วถ้าเขาเข้ามาเนี่ยคือเราสามารถจับได้
จับได้เลยแต่เขาไม่จับไงกลัวอะไรเล่า คือขี้ขลาดตาขาวขี้เกียจโลภไปแล้วก็ผลประโยชน์ ผลประโยชน์ที่มันได้รับไง นะทหารเนี่ยไอ้บ่อนสีเทาพวกเนี้ยมันจ่ายทหารกลางคืนเนี่ยไอ้คนนี้กลัวเมียรู้ว่าถ้าเกิดเอาเข้าตรงด่านที่ถูกต้องตามกฎหมายมันต้องปั๊มพาสปอร์ตใช่ไหมเอาเมียรู้มึงไปเล่นการพนันก็ขับรถไปกี่โมงก็ได้ขับไปช่องทางธรรมชาติขนยาเสพติดพวกหลบหนีเข้าเมืองพวกสิ่งของหนีภาษี เนี่ยมันคือสิ่งที่พวกมันได้รับส่วยตรงนั้นไงมันก็เลยแบบพยายามขัดขวางวันนั้นแม่ไปสัมภาษณ์ชรบผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกพูดมาสิว่าเนี่ยที่หนองจานเนี่ยมันมีเรื่องอย่างนี้บอกกลัว
อืม
กลัวตาย
กลัวตาย
เอากลัวเดี๋ยวเขามายิงไงยิงหัวไง
แสดงว่าคนในพื้นที่ไม่มีใครกล้าพูดเรื่อง
ไม่กล้าพูดชาวบ้านเนี่ยฉันก็ไปแจกไก่แจกเงินชรบด้วยเราก็ไม่มีเงินก็แจกคนละร้อย
แต่เขาก็เล่าให้ฟังหมดว่าอะไรยังไงเขารู้
ใช่ใช่เขารู้หมดแต่ว่าเขาไม่กล้าพูดเขาบอกว่ากลัวความไม่ปลอดภัยของชีวิต ชาวบ้านเราก็ไปคุยเขาก็บอกเนี่ยมันหนีเข้ามาเนี่ยมันหนีตรงเนี้ยก็ไอ้ตรงนั้นน่ะที่ที่ฉันไปยืนมีรั้วรั้วลวดหนามอ่ะก็ตั้งกั้นรั้วลวดหนามก็กั้นไปอย่างนั้นนะ จริงๆแค่ฉันเอาตีนเตะมันยังหลุดเลย
บอกว่าทำกำแพงดีกว่าอย่างนี้ก็ดีกว่า
ใช่มันไม่มีประโยชน์ทำกำแพงอะตรงไหนทำได้ทำไปก่อนเพื่อเซฟชีวิตของทหารของเราที่จะได้ไม่ต้องขาขาดไม่ต้องบาดเจ็บไม่ต้องตาย
ไม่ถามจริงๆในความรู้สึกของแม่คิดว่ากำแพงสามารถสร้างได้จริงไหม
จริง
มันจะเกิดขึ้นได้จริงไหม
หนูเดี๋ยวนี้นะกำแพงที่มันเป็นแบบคอนกรีตสำเร็จอะ มีเยอะแยะ S เอส ซี จี เป็นตลาดหลักทรัพย์และเป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเขาขายเลยคุณสั่งเขาผลิตแล้วเขาขนไปถึงนั่นแต่ว่าที่เขาไม่ทำเพราะว่าบางทีบางที่อะทางอะมันเล็ก ไอ้รถที่จะขนไอ้พวกพวกไอ้กำแพงสำเร็จรูปอะไปติดตั้งอะมันลำบากแล้วบางทีหาช่างรับเหมาที่ไปติดตั้งอ่ะไม่ค่อยมีคนอยากทำมันกลัวกลัวตายกลัวเขมรมายิงเราก็ต้องใช้ทหารช่างเพราะเรามีทหารช่างอยู่แล้วรัฐบาลก็อนุมัติงบประมาณไปเสียเจ็ดหมื่นล้านทั่ว แปดร้อยกว่ากิโลเจ็ดหมื่นล้านมึงสร้างถนนมึงยังสร้างได้รถไฟใต้ดินยังสร้างได้เลยแล้วทำไมกะกำแพงง่ายยิ่งกว่ารถไฟใต้ดินยิ่งกว่ารถไฟ บี ที เอส ทำไมจะสร้างไม่ได้
อยากฝากอะไรถึงรัฐบาลหน่อยไหมส่งท้าย
ฮะ อย่าเป็นรัฐบาลการละครในเมื่อได้รับการโปรดเกล้าแล้วก็วันที่ยี่สิบสี่ถวายสัตย์แล้วแถลงนโยบายให้เริ่มลงมือทันทีเพราะว่าประเทศตอนนี้มันวิกฤตประชาชนคนไทยเดือดร้อนเศรษฐกิจไม่ดีตกงานการค้าขายกระเจ๊งหมดนะแล้วก็ตำรวจด้วยก็ต้องช่วยกันดูแลบ้านเมืองพวกหลบหนีเข้าเมืองตอนนี้สามสิบล้านคนแค่เขมรไม่ถึงร้อยคนพวกมึงยังเอามันไม่อยู่แล้วถ้าไอ้สามสิบล้านคนพวกนี้มันแข็งข้อขึ้นมาประเทศไทยจะตกเป็นเมืองขึ้นต้องเสียกรุงครั้งที่สามให้กับพวกต่างด้าวพวกนี้แหละเข้าใจไหม
โอเคแล้วมันยาวเลยทีเนี้ยผมก็
ใช่ใช่
ต้องเลี้ยวเข้าตรงโรงแรมหมายถึงว่าเขาหมุดอะที่ปักมาหมุดแล้วให้เดินอีกนิดนึงให้เลี้ยวผมกลัวว่าไปถึงหมุดก็เอา
เป็นพวกหลบหนีเข้าเมืองอ่ะพวกห้างนี่ก็เห็นแก่เห็นแก่เงินเลย
ยาว อันนี้อินเดียเยอะมากเลยที่เข้าไปห้องน้ำ
ก็มันผิดหมดเลยเนี่ยพวกผิดหมดเลย
ที่เราเห็นกันคือแค่แค่เอาไปลง ต่อ
ใช่แต่ว่ามันมีแล้วด้วยเพราะว่างบประมาณผ่านเรียบร้อยพวกมันมาปุ๊บใช้มายิงผ่านเนี่ยพอผ่านปุ๊บไอ้อนุทินมาใช้ได้เลย
ต่อต่อต่อแล้วก็แต่ อืม อ่า ครับ ก็ใช้ได้เลยมีเงินรอเลย
ใช่เงินรอเลยสบายมากเพราะฉะนั้นเจ็ดหมื่นมาต้องขาขาด
ไม่อย่างสสพรรคส้มที่แม่บอกเนี่ยที่ว่าที่ว่า
ไอ้จิรัต
ชื่ออะไรนะ
ไอ้จิรัต
จิระ
มันเป็นสสฉะเชิงเทราฉะเชิงเทรากับสระแก้วใกล้ๆกันที่ตอนนั้นทนายตั้มมันขับรถจน
อ๋อ อ๋อ สามคน
นะ
อ๋ออันนี้มีคนสามคนเหรอ
สี่คนคนหนึ่งเนี่ยดูแลจังหวัดตราดคนหนึ่งจันทบุรีคนหนึ่งสระแก้วพักมันเลยเป็นรัฐมนตรีด้วย